สวัสดีครับ พบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สดพี่เสือหน่อยนะครับ ทุกทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นเอ่อ YouTube Facebook Line แอด TikTok ไอ จี นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะ ถ้าอยากคุยกัน วันนี้มากับตัว เอส ยู วี รถครอบครัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นั่นแน่ Ford EcoSport ปี สองพันสิบห้า ตัว thaitanium ตัว thaitanium คืออะไรตัวท็อปสุดในรุ่น มีซันรูฟนั่นเอง สีดำ สวยสดงดงามเงาแวบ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 อย่างนี้นะครับ สวยอย่างนี้ แล้วดูล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนะ ใครที่ชื่นชอบนะ โอ้โห ขายดีมาก Ford EcoSport ผมนะ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบห้า นะ ขายดีมากนะครับ ดูฝาท้ายเปิด สวยสดงดงาม นี่รถเพิ่งเข้ามาไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะ พี่ดูนี่น็อตหลังท้ายเดิม โอ้โห รถหอมจัง นี่ดูน็อตน็อตนะ อ่าดูน็อตนะน็อตเดิมนะ ดูน็อตเดิมนะครับ โอ้โห นะครับดูนะน็อตซ้ายเดิมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมมาเปิดตรงนี้ให้ดู นี่ดู นี่เขาเรียกว่าตะเข็บข้างนะครับตะเข็บข้าง เปิดให้ดูให้ลูกค้าดูทุกคัน ว่ารถผมสวย ผมกล้าเปิดนะครับ เพราะว่ารถผมสวยรถผมดีนะครับ เบาะหนังดำขีบด้ายแดงนะครับ รถก็เบาะหนังดำขีบด้ายแดงเนาะ ตรงไหนเนี่ย มี charger ตรงนี้ด้วย ดูดิ นะ สงสัยเจ้าของเก่าลืมมาออกเนี่ย มีที่ชาร์จด้วย นะชาร์จ ยู เอส บี ชาร์จ นั่งหลังก็คือชาร์จได้ส่วนตัวนะอ่าแล้วดูนี้ นะครับ เดิมนะ ตะเข็บข้างเดิมนะครับ ไม่มีไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ผมไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงนะแต่แต่ที่ที่ผมเนี่ยผมรับซื้อ <coughs> นะดูนะน็อตหน้าเดิมนะครับ ดูดิเนี่ยย้วยลงมาเลยเห็นไหมครับ ใช้จริงนะครับรถใช้งานจริงนะครับแล้วดูนี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่พี่ดู อือหือ ไล่ห้องเครื่องชาชาชัดๆโอ้โหลูกค้ามาขายรถเงาล้างรถมาขายให้ผมด้วย โอ้โหนี่สวยเลยดูดิรถสวยไหมสวยนะ คันนี้ขายให้เดี๋ยวไปเปิดให้รอบคันก่อนเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเปิดให้ครบสี่ฝั่งแล้วเดี๋ยวเปิดราคาให้นะครับลูกลูกค้าทุกท่านจะได้รู้ เอฟ ซี คนไหนถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยโอ้โห สุดในรุ่น เนี่ยซื้อรถอย่างนี้สบายใจนะครับไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับลูกค้าไม่ต้องไปโดนลูกค้าบ่นลูกค้าต่อว่านะครับนี่เพราะผม ทุกอย่างผมเคลียร์ตัวเองเห็นไหมครับ สวยไหมโอเคนะคันนี้ผมเสนอขายให้ในราคา ส มแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับตัวนี้ Ford EcoSport ปี สองพันสิบห้า ตัว thaitanium นะมีสลูปนะ ตัวนี้มีสลูป thaitanium ตัวท็อปสุดนะครับ ตัว thaitanium มีสลูปไมล์ไมล์รู้สึก แปดหมื่น กว่ากิโลนะจำไม่แม่นนะไมล์ แปดหมื่นห้าพัน แปดหมื่นหกพัน เนี่ยแหละจำไม่ได้นะ แต่ แปดหมื่น กว่ากิโลเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในว่าไมล์เท่าไหร่ แต่คันนี้ผมขายในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้อง รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย ซื้อสดไม่เก็บแวตซื้อสดไม่เก็บแวตคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาท ก็ถ้าเกิดเป็นรายได้ก็ประมาณสัก หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน ขึ้นไป add ไลน์ใต้ลิงก์แล้วทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมานะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย ซื้อสดไม่เก็บแวตตามสัญญาอ่ะเดี๋ยวเข้าดูภายในรถกันยนต์กันว่าไมล์เท่าไหร่อะไรเป็นไงโหแต่รถสวยมากสีดำนะครับตัวท็อปด้วยนะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะสดๆร้อนๆนะครับดูดินะครับดูนี่ปุ่มสตาร์ทนะมาถึงก็เจอปุ่มสตาร์ทเลยนะครับมาปุ่มสตาร์ทดูนะครับ หลังคาเป็นตัวสลูปนะครับ มีสลูปนะครับเห็นไหมสุดนะครับนะครับ มีสลูปจริงนะมีสลูปแล้วดูนี่ หน้าจอวิทยุเอาไมล์แปดหมื่นห้านะไมล์แปดหมื่นห้าจริงๆไมล์แปดหมื่นห้าจริงๆนะครับแล้วดูพวงมาลัยดิสามก้านสวยมากโอ้โหสวยสุดจริงๆนะครับ แล้วดูผังหน้าจอผังหน้าอะไรนะครับเป็นตัว Ford EcoSport อย่างนี้ ถ้าใครชอบก็มาเอาได้เลยนี่นะครับ ระบบวิทยุเล่น ซี ดี Radio เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ซี ดี ได้นะครับ ส่วนผังแอร์ก็ปรับได้ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าความแรง ตัวนี้เป็นอุณหภูมินะครับ ก็สามารถเล่นได้สองสองฝั่งรวมเป็นเกียร์ออโต้นะครับ รวมถึงทั้งมีตัวนะครับ ตัวแบต charger เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วตัวชาร์จมาครบหมดแล้วนะนะครับ ตัวนี้ก็ขายไม่แพง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูดิ ลูกแต่งมาได้ Ford EcoSport ไอ้พวกจุกจิกจุกจิกพวกนี้หลายตังค์นะบอกให้นะครับนะครับจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยไมล์แปดหมื่นห้านะ ปุ่มสตาร์ทไมล์ไม่เยอะนะนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ เราจะไป test drive กันดูนะครับ เราจะไป test drive กันดูนะครับอือหือจึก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 ก็ขับดีขับง่ายนะ ขับง่ายนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี คือ เอส ยู วี เนี่ยผมแนะนำว่าสำหรับใครที่เป็นเขาเรียกว่านะเอ่อครอบครัวนะครับรถ เอส ยู วี รถครอบครัวตัวใหญ่หน่อย คุณพ่อคุณแม่ตัวใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยครับ ก็ผมก็แนะนำเล่นตัวนี้ดีกว่า เพราะว่ามันต้องไปได้ทั่วนะครับผมมันไปได้ทั่วและรถและ เอส ยู วี ปีปีสิบห้าผ่อน ห้าพัน กว่าบาทไอ้ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท เดี๋ยวพูดผิดผ่อน ห้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะไม่ดูเลย ช่วงล่างก็แน่นนะครับ เดี๋ยวลอง test drive ให้ดู อืมเนี่ย ลูกระนาดไม่เบรกนะเหยียบใส่ได้เลย อืม ดูดิ เอาขึ้นนะเหยียบขึ้นนะ นะ Ford EcoSport นะ นี่เปิดสลูปรับแรงลงธรรมชาติโอ้โห ลองดูเบรกหน่อย เบรกใช้ได้นะครับมาดูนี่ ปิดสลูปขับไปปิดไปได้ไม่ใช่ปัญหาถ้ายังตรงนี้ยังร้อนอยู่อีกไม่เป็นไรปิดให้มันสนิทดูดิไอเขาเรียกว่านะพลาสติกลูกค้าเจ้าของเก่ายังไม่เอาออกเลยโอ้โหพี่ สุดในรุ่นแล้วไม่มีสุดกว่านี้แล้ว นะสุดกว่านี้ได้ไหมสุดกว่านี้ไม่รู้จะไปหาจากไหนแล้ว นะครับสามเก้าเก้าฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวเด้อ โอ้โห นะ ขับดีนะครับ เนี่ยก็กระเด้งไม่แรงนะนี่ขนาดเหยียบอย่างเดียวนะ โอ้ขับดีใช้ได้ มีหน้าละขายดีจริงๆลูกค้าชอบมากชอบซื้อ Ford EcoSport มากนะครับ โอ้โหอ่ะ เนี่ยไม่เบรกเดี๋ยวอันหน้าเดี๋ยวเบรกให้ดูเดี๋ยวดูนิ่มเหมือนแคมรี่ไหม เอ๊ะแอร์มัน เปิดแอร์หน่อย เย็นแล้ว โอ้โหเป็นไง นี่ เอส ยู วี นะนึกว่าเก๋งแคมรี่ โอ้โหสุดในรุ่นเหมือนกันนะครับก็คันนี้นะครับก็ถ้าใครอยากได้ผมก็ลอง test ดูแล้วก็ขับดีนะครับขับดีนะครับ ก็ไปต่างจังหวัดนี่ผมว่าสบายสบายเลย นะไปใครอยากได้ไปต่างจังหวัดก็ เหมาะสม นะครับโอเค อ่ะ นะครับคันนี้นะ Ford EcoSport นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับสีดำนะครับตัว thaitanium นะครับตัวท็อปสุดในรุ่นสีดำนะ นะครับ นะกุญแจสองดอกคันนี้มีกุญแจให้สองดอกนะรถบ้านนะครับรถบ้านนะครับกุญแจให้สองดอกก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นคันนี้ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทรายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาสลิปคาร์บอนอะไรมาสลิปอีเมลอะไรมาผ่อนบ้านอยู่อะไรมาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์และอยากได้ Ford EcoSport แบบนี้ไปใช้ add ไลน์ทักมานะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยซื้อสดไม่เก็บ แวต นะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าบ๊ายบายครับ